สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้ง สิบ ท่านแรกด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่าสวัสดีคุณเจ้ากบคุณโรโรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมากับ liveสดที่ร้านทันเดอร์ทันเดอร์ไบพระรามห้าอีกแล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวรอผู้ชมสักครู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะพาไปอัปเดตว่ามีรถคันไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่และปรับราคาบ้าง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถทักแชทเข้ามาคุยได้เลยนะคะ แอบกระซิบบอกโปรโมชั่นตั้งแต่ต้น liveสดเลยก็แล้วกันนะคะ เดือนนี้นะคะพี่ตีจัดโปรโมชั่นนะคะรถขนาด แปดร้อย cc ขึ้นไปฟรีค่าจัดไฟแนนซ์กันไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาคุยกับทีมเซลล์ได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ตอนนี้อยู่กับเซลฟ้านะคะ ลูกค้าที่ร้าน Thunderbike พระรามห้าค่ะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันค่ะ ร้านเรานะคะ เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบเส้นทางมาร้านของเราค่ะ สามารถ search ได้ที่หน้า Google นะคะ โดยพิมพ์คำว่า Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ท่านก็จะพบกับแผนที่เส้นทางมาร้านของเราค่ะ ร้านเรานะคะมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ธันเดอร์ ขีด ซูเปอร์ไบค์ ดอท คอม นะคะ สามารถเข้าไปอัปเดตรายละเอียดรถราคาเงินดาวน์และราคาเงินผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่ทราบเว็บไซต์นะคะ สามารถ search ได้ที่หน้า Google นะคะ โดยพิมพ์คำว่า Big Bike นะคะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะ ท่านก็จะพบกับเว็บไซต์ของเราอยู่ที่หน้าแรกของ Google ค่ะ ร้านเรานะคะมี Channel YouTube นะคะ ชื่อ Channel Thunderbike เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมคลิปรีวิวและคลิปรอบคัน และฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ลูกค้าเรามี Facebook Fanpage นะคะ ซึ่งเรากำลัง liveสดกันอยู่ณขณะนี้ค่ะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและอัปเดตรายละเอียดรถเข้าใหม่นะคะ แล้วพวกเรานะคะฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยลูกค้าอย่าลืมกดคำว่า see first หรือเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับการติดตามค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการทราบรายละเอียดตัวรถหรือว่าเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทาง Inbox หรือว่า ไลน์ Official ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ พวกเรายินดีให้คำปรึกษาและให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะอ่า เอฟ ซี หล่มสักมาละครับโอ้โหเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันสักนิดหนึ่งนะลูกค้าเป็นกำลังใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้พี่ตีหารถเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยนะท่านใดที่สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถกดลิงก์นะคะที่พี่เอ็กซ์นะคะปักหมุดไว้แล้วทักแชทเข้ามาได้เลยอ่า เมื่อกี้เห็นแวบๆมีคนถามหา แซด พันนะคะตอนนี้ แซด พันเรามีทั้งหมดสามคันนี้เลยค่ะลูกค้านะสีเขียวคันแรกค่ะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะรถคันนี้วิ่งมาเพียง สี่พัน กิโลเมตรแท้ๆนะของแต่งแน่นๆจัดเต็มกันเลยค่ะลูกค้า อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจจบเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยอ่า หรือจะเป็นในส่วนของ แซด พันอีกหนึ่งคันปี สองพันสิบเจ็ด นะคะลูกค้าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นดาวเบาๆที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจทักแชทเข้ามาได้เลย มี ซี บี สามร้อย อาร์ ไหมตอนนี้หมดนะคะลูกค้ามาไวไปไวจริงๆรุ่นนี้ยอมรับเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยกดติดตามหน้าเพจรอได้เลยถ้ามีเข้ามาใหม่นะคะที่ร้านของฟ้าจะอัปเดตที่หน้า Facebook เป็นอันดับแรกเลย นะคะท่านใดที่สนใจก็ติดตามไว้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะลูกค้า แซด พันปี สองพันสิบสาม นะคะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถคันนี้เริ่มต้นดาวที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสภาพสวยๆเลยนะคะลูกค้าอ่า ท่านใดสนใจกันไหนก็ capture หน้าจอได้เลย เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนะคะพาทุกท่านไปชมรถเข้าใหม่สักครู่นะคะลูกค้าท่านใดสนใจก็รอติดตามได้เลย ขอชม เอฟ หก บี คันนี้เป็น เอฟ หก ซี นะคะลูกค้าเดี๋ยวฟ้าพาไปชมสักครู่นะคะ อ่า อ่ะรถคันแรกเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะลูกค้ารีเบลห้าร้อยคันนี้นะคะลูกค้า รถคันนี้นะของแต่งแน่นๆจัดเต็มกันเลยค่ะลูกค้าเปิดราคาอยู่เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้แท่งท่อแต่งไดโบไปเลยค่ะลูกค้าคันนี้สภาพสวยๆกันเลยนะคะช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะ Honda Rebel ห้าร้อยคันนี้ค่ะ อ่าคันนี้บูรวาดอยากจะบอกว่าเพิ่งเข้าและออกภายในวันเดียวกันเลยนะคะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างตามหาจริงๆนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ย add ไลน์เข้ามาแจ้งทีมเซลล์ไว้ได้เลยนะคะถ้ามีรถเข้ามาทีมเซลล์จะรีบแจ้งก่อนเลยนะคะลูกค้าอยากจะบอกว่าสภาพใหม่และสวยมากจริงๆคันนี้นะคะอ่า หรือจะเป็นอีกหนึ่งคันนะ Rebel ห้าร้อยอีกหนึ่งคันสีน้ำเงินคันนี้ อยากจะบอกว่าของแต่งก็มีแน่นไม่แพ้กันนะคะ ลูกค้าอ่ามีพนักพิงมีกล่องมาให้พร้อมนะลูกค้าสภาพใหม่ๆสวยๆกันเลยนะคะท่านใดสนใจ capture หน้าจอเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย นะคะ หรือจะเป็นคันนี้นะคะลูกค้า Vulcan เก้าร้อย ปี สองพันแปด ลูกค้าสภาพใหม่มากๆนะคะท่านใดที่กำลังมองหานะคะหรือว่าท่านใดที่กำลังแบบมองหารถแบบสภาพสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าแวะมาดูได้นะคะเจ้าของนี้ดูแลมาอย่างดีเลยนะคะลูกค้าอ่าท่านใดที่เป็นสายคลาสสิกนะคะลูกค้าสามารถแวะมาดูรถที่หน้าร้านได้เลย หรือจะเป็น Ducati Scrambler หกสิบสองนะคะลูกค้าเราก็มีนะคะเข้ามาใหม่ล่าสุดรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมเช่นเดียวกันนะคะขับง่ายๆสบายๆนะคะวิ่งใช้ในตัวเมืองนะคะลูกค้าสบายๆกันเลยนะคะลูกค้าอ่ะท่านใดสนใจ capture หน้าจอได้เลย ถัดมานะคะมาอัปเดตฝั่ง Triumph กันบ้างนะคะลูกค้าอยากจะบอกว่าก็มีรุ่นที่มาไวไปไวไม่แพ้กันตอนนี้ Triumph ที่ร้านเหลือสองคันนี้กันแล้วนะคะลูกค้าคันแรกค่ะ Triumph New Shirt ปี สองพันสิบห้า เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์มา สี่พัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ นะคะ capture ได้เลย ขอชม ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ หน่อยครับตอนนี้ยังไม่มีเลยนะคะตอนนี้มีเป็น หกห้าศูนย์ นะคะลูกค้าหากสนใจสามารถกดลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดทักเข้ามาได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของ Street Triple นะคะ เจ็ดหกห้า อาร์ เอส ปี สิบแปด นะคะเปิดราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะของแต่งคันนี้นะคะบอกเลยว่าแท้เบิกศูนย์กันเลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ยรีบทักแชทเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะบอกว่าเจ้าของเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาได้เลย อ่า ถัดมานะคะลูกค้า Street Scramble คันนี้ติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Triumph ที หนึ่งสองศูนย์ ก็ติดจองแล้วนะคะลูกค้าตอนนี้จะมีเป็น Harley ตัว Blackout นะคะลูกค้าปี สองพันยี่สิบ ใหม่ล่าสุดเลย ราคาเปิดอยู่เพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลขไมล์คันนี้วิ่งมา สองพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลยอ่า ถัดมานะคะลูกค้า เอช ดี สี่สิบแปด คันนี้นะคะลูกค้าปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถคันนี้เริ่มต้นดาวที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะที่สำคัญรถขนาด แปดร้อย cc ขึ้นไปนะคะเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้เลยนะท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดมีบริการขนส่งทั่วประเทศอีกด้วยนะคะท่านใดที่สนใจนะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลย ไปกันต่อนะคะที่โบกันบ้างนะคะลูกค้ารถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสภาพก็ใหม่มากๆและสวยมากๆเลยไม่น่าเชื่อนะคะลูกค้ารถที่ร้านเราเนี่ย ได้ได้รถที่ค่อนข้างสภาพใหม่มากๆนะคะท่านใดไม่เชื่อเนี่ยแวะมาดูที่หน้าร้านได้เลย มาดูกันต่อที่โบอาปี สองพันสิบสี่ นะคะลูกค้าเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถคันนี้นะเลขไมล์วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะลูกค้าสภาพก็แบบนี้เลยทั้งถึงไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนนะคะลูกค้าใหม่มากๆนะคะท่านใดที่อยากได้คลิปรีวิวรอบคันคันไหนสามารถกดลิงก์ด้านล่างทักเข้ามาได้เลย อ่า เดี๋ยวอยากชมคันไหนอยากดูรุ่นไหนพิมพ์ขึ้นมาได้นะคะลูกค้า แซด ยี่สิบห้า อาร์ ตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะลูกค้าหาค่อนข้าง ยากเลยขอดู แซด แปดร้อย ได้เลยค่ะลูกค้า แซด แปดร้อย ตอนนี้นะคะจะเหลือสีเขียวหนึ่งคันและสีส้มหนึ่งคันค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าคันนี้ได้ท่อ เอส ที ไปพร้อมนะคะได้กันสะบัดไฮเปอร์โปรไปพร้อมนะคะท่านใดที่สนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของสีเขียวคันนี้นะคะรถปี สองพันสิบห้า เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถวิ่งมา หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะลูกค้าอ่าท่านใดสนใจ capture ได้เลย ขอดู เจ็ดเก้าหกหน่อยค่ะได้เลยค่ะลูกค้าตอนนี้มีเป็นโฉม เอส ทู อาร์ นะสีขาวคันนี้เลยค่ะลูกค้าอ่ะดูกันที่คันแรกนะคะปี สองพันสิบห้า นะคะเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่สำคัญนะคะเริ่มต้นดาวที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์เนี่ยวิ่งมาเพียง แปดพัน กิโลเมตรแท้ๆเลยที่สำคัญจุดเด่นของคันนี้นะคะลูกค้ามีกันสะบัดมาให้เรียบร้อยนะคะปั๊มเปิมแต่งมาหมดแล้วนะคะลูกค้าได้ท่อแต่งเทอร์นิโนริไปด้วยอ่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะลูกค้า capture ได้เลย ถัดมานะคะ เจ็ดเก้าหก โฉม เอส ทู อาร์ ปี สองพันสิบสี่ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้เครดิตดีเริ่มต้นฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะลูกค้าอ่าโปรโมชั่นของเรานะคะถ้าเป็นรถที่ขนาด แปดร้อย ซีซี ลงมานะคะตอนนี้พี่ตีให้โปรโมชั่นค่าจัดไฟแนนซ์ลด ห้าสิบ กันไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยค่ะลูกค้าตอนนี้นะคะจากปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้นจ่ายคนละครึ่งกันไปเลยช่วยกันไปเลยนะคะลูกค้า อ่ะมาดูกันที่ แปดสองหนึ่ง Performance ค่ะลูกค้าปี สองพันสิบห้า เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะคะลูกค้าสภาพสวยๆกันเลย อีกหนึ่งคันนะคะ สีเหลืองคันนี้ค่ะ ลูกค้า Monster แปดสองหนึ่ง ปี สิบเก้า เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อยากจะบอกว่าสีเหลืองคันนี้เนี่ย เป็นสีที่ค่อนข้าง limited นะลูกค้าหาค่อนข้างยากด้วย ที่สำคัญได้ท่อแต่งเทอร์นิโนรีไปเลยนะคะ มีการดีดมาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆกันเลย ท่านใดสนใจนะคะ capture หน้าจอได้เลยอ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สิบหก มีไหมครับ ตอนนี้มีปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวสักครู่ฟ้าจะพาไปชม พอดีว่า ซี บี อาร์ จะอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวมาชมทัวริงกันบ้างนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ คันนี้ค่ะ พี่ตีเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีปิ๊บหลังให้ถึงสองใบนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆกันเลยค่ะ ลูกค้า ท่านใดที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่ ไม่ควรพลาดกันเลย ถัดมานะคะ ลูกค้า เอฟ แปดห้าศูนย์ คันนี้นะคะ ลูกค้าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เลขไมล์วิ่งมาเพียง สามพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพใหม่ๆสวยๆกันเลย ที่สำคัญนะที่ร้านเราเนี่ยนะคะการันตีไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า พี่ตีกล้าการันตีกันเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหาเนี่ยทักแชทเข้ามาได้เลย ถัดมาอ่ะมีคนถาม G จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ สีดำคันนี้เลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาใหม่แล้ว สีแดงติดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้อ่ะสีดำคันนี้ปี สองพันสิบแปด เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพคันนี้ก็สวยๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งมา เจ็ดพัน กิโลเมตร มีการสะบัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวถังก็สภาพใหม่ๆกันเลยนะคะ ที่สำคัญรถที่ร้านของเราเนี่ยแทบจะแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเป็นท่อแต่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าอ่าท่านใดที่แบบกำลังมองหาเนาะก็บอกเลยว่าแต่งมาค่อนข้างแน่น แทบจะไม่ต้องเสียเงินแต่งกันเลยทีเดียวอ่าขอชม อาร์ หก ได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดู อาร์ หก กันต่อนะคะลูกค้าใน liveสดอาจจะค่อนข้างรวดเร็วนะคะ ลูกค้าอยากได้รายละเอียดคันไหนเนี่ยสามารถกดลิงก์ทักแชทเข้ามาได้เลยถัดมานะคะลูกค้ายามาฮ่า อาร์ หก นะคะลูกค้าตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คันให้เลือกกันเลยนะคะลูกค้าอ่ะมาดูสีดำคันแรกนะคะลูกค้าปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแท้ๆเลยนะคะ ลูกค้าอ่าคันนี้ได้ท่อ เอส ซี มาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะท่านใดสนใจเนี่ยรีบ capture หน้าจอได้เลย นะคะถัดมาค่ะ อาร์ หก ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้มีท่อ N-Spec มาเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจก็ทักได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของอีกหนึ่งคันค่ะลูกค้า อาร์ หก ปี สองพันสิบแปด นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์วิ่งมา สองพัน กิโลเมตรแท้ๆเลย นะท่านใดสนใจอยากได้รายละเอียดอยากฟังคลิปเสียงทักแชทได้นะคะ ถัดมาค่ะลูกค้า อาร์ หก อีกหนึ่งคัน อยากจะบอกว่ามีแน่นร้านมากนะคะ ลูกค้าและสภาพสวยทุกคันเลย อ่ะปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เก้าพัน โลคันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าอ่ะให้ชมคร่าวๆอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ คันให้เลือกกันเลย นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักแชทได้เลย คันนี้ก็ได้โปรค่าจัดไฟแนนซ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ มาดู แปดเก้าเก้า กันบ้าง พานิกาเล่ แปดเก้าเก้า ที่ร้านของเรานะคะ อยากจะบอกว่ามีแน่นอยู่นะ ตอนนี้มีทั้งหมด สอง คันนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะอ่ะมาดูกันที่คันแรกแล้วกันนะคะ ลูกค้า พานิกาเล่ แปดเก้าเก้า ปี สองพันสิบห้า นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบทักแชทเข้ามาได้นะคะ อยากจะบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างฮิตกันเลยนะคะ พานิกาเล่ ถัดมานะคะ แปดเก้าเก้า ปี สองพันสิบห้า เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สภาพก็สวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ มีการสะบัดโอลินมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจก็ทักแชทได้นะคะ คันนี้ได้โปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์กันไปด้วยเลย ถัดมานะคะ พานิกาเล่ เก้าห้าเก้า กันบ้างค่ะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง เก้าพัน กิโลเมตรแท้ๆนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจเนี่ยรีบทักแชทได้เลย ถัดมานะคะ แซด เอ็กซ์ สิบ กันบ้าง ตอนนี้อยากจะบอกว่าเหลือสีเทา เป็นสีที่ค่อนข้างหายากเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ เริ่มต้นดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นท่านใดสนใจเนี่ย capture หน้าจอได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ นะคะลูกค้าปี สองพันสิบแปด นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เริ่มต้นดาวที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้โปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์กันไปเลย อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้า capture หน้าจอได้เลย อ่ะขออนุญาตอัปเดต Forza สามร้อย กันอีกสักนิดหน่อยๆนะคะ ลูกค้า วันนี้อาจจะมาช้านิดนึงต้องขออภัยนะคะ วันนี้หน้าร้านคนเยอะมากๆเลยนะคะ ปิดกันไปเกือบ ห้าหก คันกันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะมาดู Forza กันค่ะลูกค้า Forza สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นดาวที่ เก้าพัน บาทกันเลยค่ะลูกค้า ถัดมานะคะ ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ เปิดราคาเท่ากันเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นดาวเบาๆที่ เก้าพัน บาทเช่นเดียวกัน ท่านใดสนใจคันไหนนะคะ ก็สั่งเลย อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะลูกค้าสำหรับ liveสดวันนี้นะคะ ลูกค้าย้ำเช่นเดิมนะคะ ลูกค้าที่ร้านของเรามีบริการขนส่งทั่วประเทศนะคะ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าทีมงานเรามีพร้อมนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนอยากได้รายละเอียดคันไหน capture หน้าจอได้เลย นะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ลูกค้าพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะ ลูกค้าวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ